อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบพ้อกันอีกนะต่อไปเขาก็เป็นการเก็บเมล็ด วิธีการขั้นตอนการเก็บเมล็ดล้างเมล็ดเนาะในการที่จะขยายพันธุ์ของแคคตัสต่อไปครับ เดี๋ยวน้องบีอ่าแนะนำ
หลังจากที่เรา หลังจากที่เราผสมเกสรไปแล้ว
อ่าเรา
จากคลิปก่อนนะคะ
คลิปก่อนเนาะ
เมล็ดเขาก็จะใช้เวลาในการเติบโตประมาณ สามสิบ วันถึง หกสิบ วัน ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเติบโตขึ้นแล้วเขาก็มันจะสุก วิธีการว่าเราจะดูได้ไงว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นสีแดงๆ
ฝักที่สุกแล้ว
ฝักสีแดงนะคะ อย่างตัวนี้ยังไม่สุกสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงก็คือเป็นฝักที่สุกแล้ว ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บเขาได้เลย ถ้าฝักไม่สุกเขาก็จะเป็นสีเขียว เราก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปฝักเขาอ่อนอยู่ เขาก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้
เมล็ดยังอ่อนอยู่ว่างั้นเถอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ทีนี้
เห็นแตกมีแตกๆอยู่
อ่า สมสำหรับฝักที่ไม่ใช่สีแดง แต่ว่าเมล็ดแตกแล้ว เช่นตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บได้เลยค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ เปลือกเขาหนาเกินไป เปลือกของฝักเขาหนาเกินไป เขาเขาเขาไม่สามารถที่จะ
ออกแสงเป็นสีออกสีเนาะออกสีเนาะ
ออกอ่าใช่เหมือนกับว่า ความสุกของเขามันเป่งไม่เต็มที่แต่ว่าเม็ดข้างในคือพร้อมที่จะใช้งานแล้ว
อ๋อ
เขาก็จะแตกออกมา
อ๋อ เราจะดันออกมาเนาะดันเปลือก
เดี๋ยวเราจะเก็บมาเลยนะคะ วิธีการเก็บก็คือบิด
บิด
อ่าโอเคขอโทษค่ะ
อ้าว
บิดนิดเดียวนะคะ แล้วก็เขาก็จะหลุดง่ายๆเลย ซึ่งถ้าเก็บออกมาแล้ว เมล็ดเขาก็จะเป็นประมาณนี้
อืมข้างในเป็นสีเนาะเป็นสีสี
นี่นะคะ ถ้าเราเคยกินแก้วมังกร มันจะเหมือนลูกแก้วมังกรนะคะ ก็คือมีเนื้อเยื่อด้วย แล้วก็มีเมล็ดด้วย ตัวนี้นะคะ
อือหือ
นี่ แล้วก็วิธีเราจะมีกระชอนตาถี่นะคะ หาซื้อตามร้านอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่าง ยี่สิบบาทก็มีขายค่ะ
อันนี้ก็ทีสุดเลยว่างั้นเถอะเนาะ
คืออ่าเป็นตะกรองตาที่ถี่สุดๆนะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ
ใส่ลง
เดี๋ยวเราจะเก็บฝักนี้ไปด้วยนะคะ ฝักนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าจะสุกแล้วแต่ยังไม่แตกเราก็สามารถเก็บได้ถ้าถึงเวลาที่เราที่เราผสมไปแล้วเราเรา
ไม่ไม่แตก เก็บได้อ๋อ ก็รู้
จำได้ว่าเราผสมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็คือระยะเวลาตามที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันนะคะ
เอ่อถ้าถ้าอยากให้ให้ให้แม่นก็คือจดไว้เนาะเขียนไว้
จดไว้ค่ะ จดแท็กแล้วก็ติดไว้อ่าว่าเราผสมวันไหน
ทำป้ายไว้เนาะ
อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เก็บได้เหมือนกัน
น่ากิน <laughs>
<laughs> อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะนำเจ้าเมล็ดพวกนี้นะคะ ไปทำความสะอาดกัน ก่อนที่เราจะนำไปเพาะนะคะไปดูกันอากาศอากาศมันร้อนนะคะเราก็เลยขอย้ายไปเป็นพื้นที่ร่ม
อ่าหลังจากที่มัน
วิธีการล้างนะคะ เราจะมีกระชอน มีเมล็ด แล้วก็มีน้ำ
มีน้ำ
น้ำจากน้ำก๊อกที่ไหลผ่านนะคะ ซึ่งวิธีการทำเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ เปิดน้ำเบาๆนะคะ
อ่าเปิดน้ำมาเบาครับอันดับแรกเนาะ
ไม่ต้องแรงมาก อ่า ประมาณนี้ ก็คือให้น้ำเขาไหลอะค่ะ ไหลผ่านตลอด เมล็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าฝักที่แตกอยู่แล้ว เราบีบเมล็ดลงไปค่ะ
มันบีบออกเลยนะ
ใช่ บีบไปอย่างนี้
เหมือนลูกตะขบอะนะ
ใช่ค่ะ เมล็ดข้างในนะคะ สังเกตได้ว่าเขาจะมีเนื้อเยื่อ แล้วก็มีเมล็ดเล็กๆ
อ๋อ
แล้วก็เปิดน้ำไหลผ่าน แล้วก็ล้างเมล็ดออกไป แบบนี้ เอาให้หมดฝักนะคะ เขาจะมีเนื้อเยื่อ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นลื่นๆหน่อยนะอ่า
อ่า ลื่นๆเหมือนคล้ายๆแบบว่ามัน
เมือก
เมือก อ่าใช่โอเค
เออเมือก อืม
ตัวนี้นะคะ อีกอันนึงเขายังไม่แตก แล้วก็กรีดเขาหน่อยนึงค่ะ ปึ๊บ
อืม
เนี่ยสังเกตเมล็ดเขานะคะ
อือหือ
เขาจะมีเมล็ดกับเนื้อเยื่ออยู่ข้างในนะคะ
เหมือนเหมือนเหมือนแก้วมังกรอะนะ
ใช่
ข้างในเนาะ
เยอะมากเยอะมาก
นี่นะคะ
เหมือนเม็ดแก้วมังกร
ฝักหนึ่งก็หลายพันเมล็ดเลยนะคะ ถ้าหากฝักสมบูรณ์
อืม อ่าตัวนี้ก็ใหญ่นะ
ใช่ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นฝักใหญ่ทีเดียวค่ะ ก็ล้างเอาจน
อืมข้างข้างข้างคอมันจะเป็นเมือกเป็นเมือกอะนะฮะ
เมื่อข้างในหมดนะคะ เราต้องล้างน้ำผ่านนะคะ ประมาณนี้ จนหมดนะคะ ไม่เหลือแล้ว อ่า ทีนี้เราก็มาทำความสะอาดส่วนที่เราล้างออกมาแล้วนะคะ วิธีการทำก็คือใช้นิ้วค่ะเราค่ะ ค่อยๆ
อ่ากด
ค่อยๆอ่ากดกด
กดขยี้
กดแต่อย่ากดแรงนะคะเดี๋ยวเมล็ดแตก
อ๋ออย่ากดแรงนะ มันจะรอดด้วยนะผมว่ารอดไหม
จริงๆ ถ้ากระชอนตาถี่ ถี่มากๆ มันก็ไม่ค่อยมีไหลออกมานะ
<laughs> อ่าถ้ารอดก็ถือว่าเม็ดนั้นไม่สมบูรณ์เนาะ
รอดก็เม็ดนั้นไม่สมบูรณ์หรือว่าเล็กเกินไป
เออ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
จนจนเม็ดสีดำมันออกมาใช่ไหมน้องบี
จนเนื้อเยื่อที่เป็นสีชมพูทั้งหมด
มันจะ อ๋อสีชมพูเนาะ
สีชมพูสีแดงนะคะหมด
หมด
เราจะเหลือแต่เมล็ดล้วนๆไว้
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไป แต่ว่าอย่า อย่าไปกดเขาแรงนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆครับจนจนเมือกสีแดงจนจนจนสีหมดอะนะฮะ
ใช่ เพราะว่าถ้าหากว่าเนื้อเยื่อไม่หมดเวลาเราไปเพาะนะคะ เขาจะทำให้กลายเป็นเชื้อราได้
อ๋อ
เหมือนกับว่า
มันจะมีความหวานหรือว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า
เขามัน เหมือนเรียก เรียกเชื้อราเรียกมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเนาะอาจจะมีความหวานอยู่แล้วแล้ว
เป็นเนื้อมันนะคะ มันคือเนื้อ
แล้วพวกแมลงก็มันชอบมากินอะนะนำเชื้อโรคมาด้วยนะ
ใช่ เนี่ยค่ะ
เอาเริ่มเริ่มเห็นสีดำแล้วครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือแต่เมล็ดแล้วนะคะ
อืม
ก็คือค่อยๆถูไปเรื่อย
อันนี้เราต้องนำไปตากแดดไหมน้องบีถ้าเสร็จแล้วนี่
ๆ อ่า เรียกว่าผึ่งลมดีกว่าค่ะ
อ๋อผึ่งผึ่งลมไม่ไม่เอาไปตากแดดเลยไม่ให้โดนแดดเลยว่างั้นเถอะ
เพราะว่าถ้าตากแดดเดี๋ยวเมล็ดเขาร้อนเกินไปเดี๋ยวเผื่อเขา
อ๋อมันจะสุกอะนะมันเม็ดเม็ดเล็กอะเนาะ
ใช่ อ่า
มันจะเหมือนเราไปเผากี่มันอะ
ใช่ อ่า ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เห็นแต่เม็ดล้วนๆแล้ว
อ่า เราก็จะเจอแต่
นะเริ่มเริ่มมองเห็นเม็ดแล้ว
เมล็ดล้วนๆเลยค่ะ แบบนี้
เหมือนเมล็ดอะไรงาก็เหมือนกับว่างาดำแล้วนะ
<laughs> โอเคซึ่งซึ่ง
งาแต่เล็กกว่าเม็ดงาอีกนะ
พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะนำเมล็ดพวกนี้นะคะ ไปผึ่งลมหรือว่าวางในที่ที่มีแสงรำไรมีลมโกกผ่านนะคะ แต่ว่าห้ามเป็นแสงแดด แสงแดดแบบแรงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเมล็ดเขาสุกเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วผึ่งลมแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็นำเขาเก็บใส่กระปุกหรือว่าใส่ถุงซิปนะคะ
อ๋อ
เพื่อที่จะรอทำการเพาะต่อไป
ครับ
เมล็ดพวกนี้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ
นานนานประมาณ
ส่วนมากก็คือ ปีหนึ่งบีเคยเก็บไว้ปีหนึ่งบีเอามาเพาะมันก็ยังขึ้นนะคะ
เหรอปีเหมือนปีหนึ่งเงี้ยได้อ๋อก็เหมือนเมล็ดพืชทั่วไปนะผมว่าเนาะ
อ่า ใช่ แต่ว่าก็คือ
เออ
ถ้าสมมติว่าเราทำให้เขาแห้งไม่พอ แล้วเราไปเก็บมันก็จะเกิดความชื้น
อ๋อ
มันก็อาจจะทำให้เมล็ดเป็นเชื้อราได้
ก็คือให้แน่ใจผึ่งผึ่งให้แน่ใจก่อนนะ
ใช่ผึ่งให้แน่สักสองสามวันก็ได้ค่ะผึ่งทิ้งไปเลย
อ๋อสองสามวันก็ก็ไม่นานเนาะก็ไม่นาน
อ่า ทิ้งไป
เราจะเอาไว้ยังไงแล้วคานี้ไปเลยใช่ไหม
ก็ไว้อย่างเงี้ยเลยค่ะ
ไว้อย่างนี้เลย
ไว้อย่างนี้เลย แล้วก็รอให้เขาแห้งคาอันนี้ไปแล้วก็เอาออกทีหลัง
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ แล้วก็สามารถ ทิ้งไว้สักประมาณเจ็ดวันก็นำไปเพาะได้แล้วนะคะ
อ๋อ เจ็ดวันก็ไปเพาะได้เนาะ
เจ็ดวันก็นำไอ้ตัวนี้ไปเพาะได้เลย
อ๋อ
แต่ส่วนมากที่บีทิ้งไว้ก็เกินหกเดือนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเพาะเลย
<laughs> เนาะมัน
แล้วก็มีเมล็ดล็อตก่อนๆที่เราทำไว้อีก ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็ยิมโนด่างเหมือนกันนะคะ เป็นยิมโนเหมือนกัน แล้วก็ เราต้องไปลุ้นกันนะคะ ว่าอนาคตลูกของเขาจะเป็นแบบไหน
อ๋อมันไม่ออกมาตรงกับสายพันธุ์แม่เลยหรือว่ายังไง
มันอาจจะมีเหมือนแม่ด้วยเหมือนพ่อด้วยมาผสมกันนะคะ
อ๋อมาผสมกันเนาะออกจะ
เขาถึงได้บอกว่าการเลี้ยงการเพาะเป็นการที่เราจะทดลองแล้วก็เหมือนการลุ้นไปในตัวนะคะว่าเราจะได้ออกมาแบบไหน
อ๋อรู้ไปในตัว อ๋อ
บางทีจากต้นเดียวกันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ใช่ไหมเป็นอย่างนั้นด้วย
บางต้นอาจจะบางต้นอาจจะสีสวย บางต้นอาจจะลายสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต่างกันไปนะคะ
อันนี้ก็
โอเค นี่คือวิธีการเพาะค่ะ
จบ
เอ้ยการล้างเมล็ดเนาะ โอเค
การล้างเมล็ด
เรียบร้อย
สนใจเมล็ดก็ติดต่อน้องบีได้นะครับ
ก็มีจำหน่ายนะคะมีเมล็ดจำหน่ายนะคะ
มีจำหน่าย
เมล็ดแคคตัสก็คือสามารถทักมาในส่วนตัวได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เขาจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ
โอเคเดี๋ยวฝากไว้
ก็ทักมาได้นะคะ
ครับ คลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยครับฝากกดติดตามแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ